เมื่อติดต่อ อินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับ เราจะแก้ไขปัญหาเบื้องต้นยังไง ถ้าเรามั่นใจว่าสายไม่หลุดนะครับ เครื่องท่านสามารถรับสัญญาณ Wi-Fi ได้ดี เราเตอร์สามารถจ่ายเลข ไอ พี มาให้ท่านได้ ถ้าท่านมั่นใจในจุดนี้นะครับ โอ้แล้วก็ข้อสำคัญนะครับ จะไปตรวจสอบว่าท่านไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตหรือยังนะครับ ถ้าเราวิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ให้มาสังเกตนะครับ ตรงมุมล่างขวานะครับ ถ้าใครเป็นเสียบสายนะครับ ก็จะเป็นรูปหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าติดต่อไม่ได้ก็จะเป็นลักษณะไม่เป็นกากบาท ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมสีเหลืองนะครับ ส่วนโน้ตบุ๊กบางคนก็จะเป็นรูปคลื่นนะครับ เป็นรูปสัญญาณนะครับ แล้วก็มีอ่าอ่าแล้วก็มีสามเหลี่ยมสีเหลืองนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ บางทีบางคนก็เป็นรูปเครื่องบินนะครับ รูปเครื่องบินบินตลอดกาลนะครับ ปิดยังไงก็เป็นเครื่องบินเหมือนเดิมนะครับ ถ้าไม่อยากเสียห้าร้อยเบื้องต้นนะครับ ท่านต้องไปแก้เองนะครับไปซ่อมร้านก็ห้าร้อยนะครับ บางคนก็สงสัยก็ให้คลิกขวานะครับ เลือก Open Network and Internet Setting นะครับ นี่สำหรับ Windows สิบ นะครับ ถ้าเครื่องเรามีปัญหานะครับ เขาก็จะบอกครับ not connect นะครับ ถ้าเราจะแก้ไขปัญหาโดยไม่ไปดูสายอะไรก่อนนะครับ ก็คลิกที่ปุ่มตรงนี้ก่อนนะครับ รู้อ่านว่ายังไงนะครับ แต่น่าจะว่าชุดนะครับคำสุดท้าย <laughs> คลิกปุ๊บเขาก็จะบอกเขาก็จะบอกว่า อะแดปเตอร์เรา disable นะครับ คลิกครับรอ รอเขาจะแก้ปัญหาให้เราไปเรื่อยๆนะครับก็จะมานะครับ เมื่อกี้เขาจะแจ้งเตือนว่าเราเราเชื่อมต่อสายเราไปปิดอะแดปเตอร์มันนะครับ คือผมให้ดูนะครับ อันนี้นะครับผมก็ไปปิดไว้จริงๆนะครับ พอเราไปกดปุ่มเมื่อกี้นะครับ พอไปกดปุ่มเสร็จปุ๊บเมื่อกี้ผมไปปิดตรงนี้ไว้ มันก็จะไปเปิด Wi-Fi ให้เองนะครับ ทีนี้เราก็สามารถเล่นเน็ตได้นะครับ
นะครับ แล้วก็ตรวจสอบให้พร้อมนะครับ นี่ก็คือ
ครับนี่ก็ เป็นการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ก็น่าจะทำได้นะครับ ถ้ามันไม่มีปัญหานะครับ ตรงนี้ก็จะไม่เป็นสีแดงก็จะเป็นสีฟ้าทั้งหมดนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็ง่ายนะครับ เรา มีอาจารย์ช่วยตอบเยอะแยะนะครับ เปิดเข้าไปครับ Google นะครับ พิมพ์นะครับสมมติเราติด แล้วปิดโหมดการบินไม่ได้นะครับ เราก็พิมพ์ลงไปครับ ปิด ปิดโหมดการเครื่องบินไม่ได้ปุ๊บ ก็มาหาครับ พวกอาจารย์หลายๆท่านเขาก็จะโพสต์มานะครับ เราก็ไปเลือกทำนะครับ ทีละโพสต์ทีละคำค้นหาของเรานะครับ อย่างเมื่อกี้นะครับ ผมก็ มาได้จากตรงนี้นะครับ ไม่ใช่นะครับ อ่า ตรงนี้ครับ เขาก็จะบอกปัญหาเหมือนกันนะครับ ปิดโหมดเครื่องบินไม่ได้นะครับ มันลองทำคนแรก ไม่ได้นะครับ ทำคนที่สองได้เลยนะครับ ก็ไม่ยากครับ ไปเปิดดูครับ Google เยอะแยะ ผมก็เรียนรู้จาก Google เลยนะครับ Google กับ YouTube ไปเปิดดู เยอะแยะนะครับ